HELLO สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม พีซจาก REST1NPEACESTUDIO วันนี้เราก็มาเปิดแพ็คกัน แพ็ค New Year 2025 นี่เลย แกเรตเบล เอาแค่แกเรตเบลก็พอ แล้วก็มาทดสอบดวงนี่ด้วย ปูโย แค่ปูโยเท่านั้น Let's go มีอยู่ 4,130 เราจะมาเปิดไปก่อน 5 ตัว แพ็คละ 2 ตัวแล้วกัน ทดสอบหน่อยดิ มา แกเรตเบล แพ็คฟรีก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และประมาณ1 2และ 1 1 2 3ไม่น่าว่ะมีพวกไม่เป็นไรเรายังเลยเราเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดแพ็คนี้ก่อนดีไปไปโอเคเอาดีมามีแพ็คดีไหมแพ็คดีไปโอเคเอาเราเอามึงแย่ไปครับ430ของ เปิดทีละร้อยก่อน แกเรตเบล ไป 1 2 3แกเรตเบล ดีดีมาชอบ ไปต่อมานี่มันยกให้กับปูโย1 2 3ไปปูโยโย นี่ ปูโยนี่ ดีเลยไป1 2 3ไป เฮ้ยมีปูไปนี่ เดี๋ยวจะกินสองเดี๋ยวจะกินนะ1 2 3 หลอก1 2 3เร็วไป เร็วเลยโอ้โหไม่มาว่ะ ดูเสียงหัวสตาร์เนี่ย มาแล้วของจริงต่อจากนี้แหละ ทุกคน ขอพักสักครู่ ออกมาดูดวงกับ AI Gemini หน่อย นี่ครับ ผมก็นี่เลือกไพ่ทาโร่ สองมาเลยความรักและการงาน ในปี 2568 นะ แล้วก็3คำถามเฉพาะเจาะจงก็ กำลังจะเปิดแพ็กเกม eFootball เปิดได้กี่ครั้งจะออกมาดีไหม แล้วก็ได้คำตอบมา The Empress บ่งบอกถึงความรักที่อุดมสมบูรณ์ อบอุ่น และมั่นคงในปี 2568 คุณมีโอกาสที่จะพบรักหรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การงาน The Chariot สื่อถึงความสำเร็จ ความก้าวหน้า และชัยชนะในหน้าที่การงาน คุณมุ่งมั่นและควบคุมทุกอย่างได้ เป็นผู้นำและก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ อู้ย ดูดิ เปิดไพ่มาได้อย่างนี้ ส่วนการเงินนะฮะ Ace of Pentacles เปิดเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่ง โชคลาภ และความสำเร็จทางการเงิน คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อน หรือมีรายได้เพิ่มขึ้น โอ้ ส่วนเรื่องเกมนะฮะ eFootball จากไพ่ทั้ง3ใบบ่งบอกถึงคุณมีดวงที่ดีในการเปิดแพ็ค eFootball 2025 นะครับ 4 ครั้งที่เปิดน่าจะได้นักเตะดีๆแน่นอน แต่ก็ขึ้นอยู่กับโชคและดวงของแต่ละคนด้วย โอ้ย พลังงาน ล้นแล้วตอนนี้ มาเลยดีกว่า พร้อม มาต่อกัน หลังจากไปดูดวงมาเมื่อกี้ Let's go เอาเกเรตเบลมาก่อนเลยดีกว่า มาครับ ตื่นเต้น มา เกเรตเบล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และออกมา แกเรตเบลอีกหนึ่งครั้ง 1 และออกมา แกเรตเบล 900 แคนเซิล 1 ครั้งและ 1 2 3 ปึ้ง มาเลย โอ้ย ข้างในมีสีเขียวว่ะ เฮ้ยเอ้ย เงียบกริบเลยว่ะ เรียบร้อยดิ รออะไรอ่ะ โอเค สลับกันไป มา ปูโยต่อ ขอปูโยอีกทีหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปูโย คาเลส ปูโย 1 ออกมา แคนเซิล 1 ครั้ง 1 2 3 ไป มา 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 อันนี้มา อันนี้มา มา มา เสื้อแดงเลยว่ะ โอ้โห เสื้อแดงมาเปียโลครับผม โอเค นี่ อาเดปีเอโล ตำนานเอซีมิลานครับโอ้โหดูและจังหวะนี้โหม่งเข้าประตูไปฮะ นี่อังเดเปียโรครับ มาตัวหนึ่งก็ยังดีปะเออ เออ อังเดเปียโร นี่ DMF สวยๆ โอเค ถือว่ามี epic มาครับ love เลยล็อกด้วย ล็อกด้วยแล้วก็ love you ต่อไป แกเรตเบล ครั้งสุดท้าย Let's go แกเรตเบล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แกเรตเบล ตัวที่ต้องการมากที่สุด ไป ปึ๊บ cancel หนึ่งครั้งและ 1 2 3 let's go แกเรตเบล ไอ้เหี้ยกดไม่ติดชิบหายแล้ว กดไปแล้ว เข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับแกเรตเบล แกเรตเบล ได้เปียโลมาว่ะ แพ็คนี้ได้เปียโลมา อยากได้ปูโยอ่ะ ขอปูโย สุดท้าย ปูโย อยากได้ปูโยมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขอปูโย ไป กด cancel 1 2 3 ขาวจั๊วะ เรียบร้อยครับ เจ๊ง โอเค หมดแล้ว ทองที่เติมมา เกลี้ยงเลย ปูโยก็ไม่ได้ ได้แค่ตัวเดียว ปีเอโล ปีเอโล มาครับ มีโอกาสมาอีก 2 ทีเท่านั้น เอาปูโยนี่แหละ เบลไม่เอาอ่ะ อยากได้ปูโย ไป ขอปูโย เท่านั้น ปูโย เปิดเลยครับ 2 ที 1 2 3 ไป ปูโย มีสิทธิ์ โอ้โห กลายเป็นสีม่วงน้ำเงินว่ะ แม่งเอ้ย ไม่เป็นสีลุ้ง เหลืออีกทีนึงครับ
ไปนี่เราดีกว่าของฟรีนะไปของฟรีเปิดก่อนสีเขียวโอเคของฟรีเปิดไป ไปทีนึง เปิดไป6ทีนี้ ทองทีเดียว ขอมาตัวหน่อยสิไม่ได้เลยวะเปิด ไปของฟรีมาหน่อยนึงของฟรีไม่มาเลยดวงไปโอเคเยี่ยม ดีจริง ไปสวย มาทีนึง let's go โอเคจบมาขอจริงหนึ่งที่ไหมมันหมดไปครับ อาริสกูยงมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9
1และ 1 แคนเซิล 1 2 3 ไป อาริสปูโย เรียบร้อย หมดเกลี้ยง ดวงดีสุดๆ ปีโร่อะ โอเค ปีโร่ ปีโร่ ปีเอโร่ ปีโร่ก็ดีอยู่ ปีโร่มา สวย ทีมของเรา สวยงามมาก จบแล้ว ก็ นี่แหละ มีแค่นี้ อันเดเปโล นะ ก็ ทีมเราก็ ประมาณนี้ รอเปลี่ยนโค้ชทีเดียว แบบแจ่มๆเลย นะ ตามนี้เจอกันเพื่อนๆ สุขสันต์วันปีใหม่